สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาเจอกันนะคะ ในวันจันทร์ที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ก็มาช้า ห้า นาที <laughs> ต้องขออภัย มาพูดคุยกันเลยนะ วันนี้ครูเต่ามีเรื่องมาแชร์แบ่งปันก็คือเรื่องของ เจ็ด วิธีการหรือ เจ็ด ขั้นตอนที่จะทำให้เราพบเรื่องของความสุขได้ง่ายๆนะคะ วันนี้เอามาแชร์แล้วก็แบ่งปันทุกคนให้เอาไปทดลองใช้แล้วก็คิดพิจารณาดูว่า เจ็ด ขั้นตอนนี้มันง่ายจริงๆหรือเปล่านะคะ วิธีแรกก็คือ หนึ่ง คิดให้น้อยนะคะ รู้สึกให้มาก สอง ก็คือหน้าบึ้งให้น้อย ยิ้มให้มาก สาม นะคะ พูดให้น้อย ฟังให้มาก สี่ ตัดสินใจให้น้อยนะคะ ทำให้มาก อ๋ออันที่สี่ ตัดสินใจให้น้อย ยอมรับให้มากค่ะ อันที่ห้า ดูให้น้อย ทำให้มาก อันที่หก บ่นให้น้อย ซาบซึ้งให้มาก อันที่เจ็ด กลัวให้น้อย รักให้มาก พอเราฟังอย่างนี้เราจะรู้สึกเลยว่า เจ็ด ขั้นตอนหรือ เจ็ด วิธีการนี้ ก็สามารถทำให้เราพบสุขได้ง่ายๆ มาดูทีละข้อกันเลยนะคะ เราจะมาขยายความว่าแต่ละข้อนี้มันจะมีวิธีการให้เราเอาไปใช้ปฏิบัติในชีวิตประจำวันของเราได้อย่างไรนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของครูนะคะ วันนี้ก็มาบอก เจ็ด วิธีการเนาะ อันแรกเลยก็คือเรื่องของคิดให้น้อย รู้สึกให้มาก เรามักจะได้ยินเสมอว่าการคิดมากจะทำให้เราวนเวียนนะคะ กับสิ่งเดิมๆ ความคิดคิดแต่เรื่องเดิมๆ พอคิดมากๆเข้ามันก็จะกลายเป็นความเครียด ความกังวล ถ้าเราตัดความคิดให้น้อยลงนะคะ ความรู้สึกให้รู้สึกกับเรื่องราวให้มากก็คือคิดให้น้อยลง ไม่ต้องวิตกกังวลมาก อย่างเงี้ยค่ะ มันจะทำให้ชีวิตของเรา ใช้คำว่าเมื่อคิดน้อยลงเนาะ ความสุขมันก็เพิ่มขึ้นอีกนิดนึง เพราะตราบใดที่เราคิดมากกับเรื่องบางเรื่อง บางอย่างมันอาจจะกลายเป็นความคิดฟุ้งซ่าน คิดเยอะเกินไป เรื่องมันนิดเดียว พอคิดมาก ความสุขมันก็ไม่เกิด มันก็จะกลายเป็นความทุกข์ซะมากกว่าเนาะ อันนี้ก็ค่อนข้างจะเป็น วิธีการง่ายๆ ง่ายๆนะคะ ง่ายๆ ก็คือ เรื่องของคิดให้น้อยลงเนาะ คิดให้น้อยลง ส่วนวิธีที่สองนะคะ อันที่สองก็คือ อัน อันนี้ง่าย <laughs> ง่ายแต่หลายคนก็ใช้คำว่าบางครั้งก็ทำ บางครั้งก็ไม่ทำเนาะ ก็คือ อ่า หน้าบึ้งให้น้อย ยิ้มให้มาก อันนี้บอกเลยว่าเมื่อไหร่ที่เรา ยิ้มให้กับตัวเองมากขึ้น หรือยิ้มให้กับคนอื่นมากขึ้นนะคะ ความสุขมันก็มาทันทีในขณะที่เรายิ้ม แต่ตอนที่เรายิ้มส่วนใหญ่เราจะรู้สึกเลยว่า เรายิ้มเพราะเราอยากจะยิ้ม เรายิ้มเพราะตอนนั้นเรามีความสุข หรือเรารู้สึกว่าเราสบายใจใช่ไหมคะ เราถึงมีอาการยิ้มออกมา แต่เมื่อไหร่ที่เราหน้าบูดหน้าบึ้ง อันนั้นมันบอกถึงเรื่องของอารมณ์เสีย อารมณ์ไม่ดี มีเรื่องราวต่างๆในชีวิตมากมาย เพราะฉะนั้น ถ้าเราอยากให้ชีวิตของเราพบเจอเรื่องของความสุขแบบง่ายๆ ก็คือหน้าบึ้งให้น้อยลงนะคะ แล้วก็ยิ้มให้มากขึ้น แม้ว่าเราจะอารมณ์เสีย อารมณ์หงุดหงิด หรืออะไรก็ตามแต่นะคะ ตราบใดที่เรายิ้มมากขึ้นนะคะ ยิ้มแม้ว่าจะอารมณ์เสียเราจะรู้สึกว่ามัน ช่วยให้เราผ่อนคลายมากขึ้นเนาะพอผ่อนคลายเราก็จะรู้สึกว่าเออพอยิ้มออกมามันก็อะไรที่เราเครียดอยู่คิดอยู่มันก็ดีขึ้นหน่อยนึงใช้คำว่าหน่อยนึงนะคะ เพราะบางคนเมื่อไหร่ที่โกรธเนาะมันก็ยิ้มไม่ออกแต่ถ้าเราลองพยายามฝืนตัวเองให้ยิ้มซะหน่อยนะคะยิ้มซะหน่อยเราก็จะรู้สึกว่า อืมรู้สึกดีอ่ะมีสติ ใจเย็นลงนิดนึงอ่าพอยิ้มมากขึ้นยิ้มกว้างขึ้นเราก็จะรู้สึกว่าเออเนาะ พอร่างกายมันขยับใช้คำว่ามันเป็นการเรียกสติอีกวิธีหนึ่งด้วยนะคะอย่างเงี้ยมันจะทำให้เราเอ่อเจอความสุขได้ง่ายๆอันนี้ใช้คำว่า เป็นเรื่องที่ทำได้ในชีวิตประจำวันไม่ต้องรออะไรไม่ต้องรอใครเราทำได้เลยเนาะก็คือยิ้มให้มากขึ้นนั่นเองนะคะ อันที่สามก็คือ พูดให้น้อยฟังให้มาก อันนี้บอกเลยว่าหลายคนตกม้าตาย <laughs> เพราะว่าต้องยอมรับว่าคนเราส่วนใหญ่โดยธรรมชาติทุกคนนะคะเป็นนักพูดมากกว่านักฟังเราจึงจะเห็นหลายๆครั้ง หลายๆครั้งที่เวลาเราเข้ากลุ่มเพื่อนๆหรือว่า ในการทำกิจกรรมสักอย่างหนึ่งทุกคนอยากจะเสนอความคิดเห็นทุกคนอยากจะ ให้ทุกคนยอมรับความคิดหรือฟังความคิดเราในขณะที่ส่วนใหญ่อยากพูดแต่ว่าไม่อยากฟังอันนี้จะทำให้ใช้คำว่าอืม เราจะเจอทุกข์ง่ายกว่าเนาะ ตราบใดที่เราพูดเยอะกว่าฟังนะคะคนอื่น <laughs> ใช้คำว่าคนอื่นแม้แต่ตัวเราเองเราก็จะรู้สึกว่า พอพูดมากๆเราก็จะเพลิดเพลินไปกับสิ่งที่เราพูดถ้าเป็นสิ่งที่ดีมันก็ไม่เป็นปัญหาค่ะแต่เมื่อไหร่ที่มันเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีไม่ค่อยดีเวลาพูดไปเรื่องที่ไม่ดีอย่างเช่นการติฉินนินทาคนอื่นการวิเคราะห์วิจารณ์คนอื่นเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเราไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่เนาะอันนี้ก็ทำให้เราเป็นทุกข์เพราะว่าความคิดเรามันจะเริ่มไปขุดคุยในเรื่องที่เราวิเคราะห์วิจารณ์เขานั่นเองมันก็จะทำให้เราบางครั้งเครียดด้วยคิดมากกับเขาด้วยอะไรแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นก็ทำให้เรา เป็นทุกข์ง่ายเพราะฉะนั้นสุขง่ายขึ้นกว่าเดิมก็คือการพูดให้น้อยลงนะคะเป็นผู้ฟังให้มากขึ้นอันนี้ก็จะช่วยให้เรามีสติแล้วก็เอาเรื่องที่เราได้ยินนะคะมาคิดวิเคราะห์ ว่าสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังอันไหนที่มันเป็นเรื่องดีเป็นสาระอ่ะเราเก็บไว้อันไหนที่มันไม่เป็นสาระไม่ดีเราก็ปล่อยทิ้งไปอันไหนที่ไม่ใช่เรื่องของเรา เราก็ปล่อยทิ้งไปเงี้ยค่ะจะทำให้เรารู้สึกว่าการฟังมากๆมันทำให้เราได้ทั้งองค์ความรู้ได้ทั้งการแยกแยะวิเคราะห์วิจารณ์อ่ะอยู่ในความคิดของเรามันจะทำให้เรารู้สึกว่าอันไหนที่มันดีมีประโยชน์เราถึงควรจะเก็บ อันไหนไม่ดีเราก็ปล่อยไปเงี้ยค่ะมันจะทำให้เราเจอความสุขในชีวิตได้ง่ายขึ้นนะคะก็คือการเป็นผู้ฟังให้มากกว่าการเป็นผู้พูดพูดให้น้อยฟังให้มากอันนี้ข้อสามข้อที่สี่ก็คือ ตัดสินใจให้น้อย ยอมรับให้มาก ไม่ใช่ตัดสินใจตัดสินให้น้อยยอมรับให้มากตัดสินในที่นี้หมายถึง เราส่วนใหญ่ชอบที่จะตัดสินคนอื่นใช่ไหมคะชอบที่ตัดตัดสินคนอื่นโดยที่เราไม่ได้ยอมรับเขาเนาะการตัดสินคนอื่นเช่นเห็นคนอื่นแบบนี้แล้วเราตัดสินเขาไปแล้วว่าเขาเป็นคนลักษณะที่ไม่น่าคบไม่น่ายอมรับด้วยฐานะด้วยบุคลิกด้วยลักษณะการพูดด้วยอะไรต่างๆก็ตามแต่ มันอันนี้มันทำให้เราเป็นทุกข์พอสมควรแต่เมื่อไหร่ที่เรายอมรับว่าอ๋อคนคนนี้บุคลิกเขาเป็นแบบนี้แต่จริงๆเขาเป็นคนที่นิสัยดีนะ พูดจาใช้ได้นะแต่ว่าบุคลิกภายนอกเขาเป็นแบบนี้หรือบางคนเป็นคนพูดผงผาง ใช้คำพูดไม่เพราะแต่เนื้อในในคำพูดเขาอ่ะเป็นคำพูดที่จริงใจเป็นคำพูดที่เป็นเรื่องจริงเป็นคำพูดที่ ใช้คำว่าอะไรนะ สื่อความหมายให้คนฟังรู้สึกว่าอันเนี้ยมันเป็นการบอกในเรื่องราวที่มันเป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมคะแต่ว่าคำพูดมันอาจจะโผงผางไปคำพูดอาจจะตรงเกินไปหรือว่าการใช้น้ำเสียงอาจจะรุนแรงไปถ้าเราตัดสินเขาด้วย ใช้การตัดสินด้วยสิ่งที่เราเห็นโดยที่เราไม่ยอมรับเขาอ่ะเราอาจจะรู้สึกว่าเราไม่ค่อย แฮปปี้กับคนคนนี้แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเรายอมรับอ๋อเขาอาจจะเป็นคนพูดผงผางใช่ไหมคะก็อาจจะเป็นพูดพูดตรงไปหน่อยหรือก็อาจจะเป็นคนลักษณะนิสัยอย่างนี้หรือว่าบริบทรอบข้างเขาคนส่วนใหญ่เป็นคนที่เป็นอย่างเงี้ยเขาก็เลยมีลักษณะแบบนี้ถ้าเรายอมรับโดยไม่ตัดสินเขาเราก็จะรู้สึกว่าเรามองคนอื่นได้ง่ายๆแล้วเราก็รู้สึกเรา happy happy กับความรู้สึกของตัวเองที่ เราก็ยอมรับคนอื่นได้เนาะก่อนที่เราจะตัดสินเขาอะอย่างเงี้ยค่ะมันจะทำให้เราเห็นคนอื่น ใช้คำว่า ไม่รู้สึกอคติกับเขามากจนเกินไปนะคะ มาดูอันที่ห้าอันนี้คือ ดูให้น้อยทำให้มาก อันนี้ก็ใช้คำว่าการทำให้มาก มันไปผูกเรื่องของความเชื่อนะคะก็คือ ดูให้น้อยทำให้มาก เอ่อบางครั้งเราดูมากเกินไปแต่เราไม่ลงมือทำอันนี้ก็ใช้คำว่าเราก็จะเจอใช้คำว่าความสุขในชีวิตน้อยลงนั่นเองเมื่อไหร่ที่เราลงมือทำมากกว่าการดูนะคะมันทำให้เรารู้สึกว่าอะไรที่เราได้ลงมือทำอ่ะเราจะรู้สิ่งนั้นด้วยตัวของเราเองว่ามันใช่สิ่งดีมีประโยชน์หรือเปล่ามันเป็นเรื่องที่ เป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้นะคะด้วยการลงมือทำเราจะรู้สึกแฮปปี้มากกว่าเนาะมากกว่าที่ เราดูคนอื่นทำแล้วเขาบอกเป็นแบบ A เป็นแบบ B แต่เราไม่เคยลงมือทำเราก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าทำแบบเขาเราจะเป็นเหมือนเขาใช่ไหมถ้าเราไม่ทำแบบเขาเราจะเป็นแบบไหนนะแต่เราไม่เคยลงมือทำจริงๆเพราะว่าถ้าเราทำแบบเขาเราอาจจะได้ผลที่แตกต่างอาจจะได้ผลที่ดีกว่าที่เขาบอกเราก็ได้ใช่ไหมคะอันนี้เวลาเรา ดูแล้วคิดเองอ่ะมันจะทำให้เรารู้สึกเป็นกังวลไม่กล้าที่จะทำแต่เมื่อไหร่ที่เราได้ลงมือทำฟังเขาปุ๊บแล้วลองไปลงมือทำอันนี้เราจะรู้สึกว่าไอ้ทำได้ก็ได้ทำไม่ได้ก็ไม่ได้เราก็จะได้มีไม่ได้มีความเครียดหรือมีความทุกข์กับสิ่งนั้นมากจนเกินไปเนาะสวัสดีค่ะครูแซนดี้ยินดีต้อนรับนะคะวันนี้ครูต่อมาแชร์แบ่งปันเจ็ดขั้นตอนที่ทำให้เราพบความสุขได้ง่ายๆในชีวิตของเราตอนนี้ไปถึงข้อห้าแล้วค่ะต่อไปเป็นข้อหกนะคะเรื่องของ อ่าบ่นให้น้อยซาบซึ้งให้มากอันนี้ชอบเพราะว่าการบ่นการบ่นมันเป็นการพลังงานไม่ค่อยดีใช่ไหมคะเมื่อไหร่ที่เราบ่นเราจะรู้สึกว่าการบ่นนั้นคือการดึงความเครียดเข้ามาหาตัวเองโดยเราไม่รู้ตัวเราจะเสพติดลักษณะนิสัยการบ่นของเราแต่ว่าอย่างหนึ่งที่เราไม่เคยทำกับตัวเองก็คือการรู้สึกซาบซึ้งกับทุกๆเรื่องที่เกิดแม้แต่เรื่องที่เราจะบ่นก็ตามแต่ ยกตัวอย่างเช่น สมมติเราตื่นเช้ามาใช่ไหมคะ คนที่บ้าน เขาไปซื้ออาหารเช้าให้เราทาน อาจจะเป็นน้ำเต้าหู้นะคะ ปลาท่องโกง่ายๆเนาะซาลาเปาอย่างเงี้ยตื่นเช้ามาทีนี้ บังเอิญเช้ามาเรายังไม่อยากทานเราก็จะบ่น <laughs> บ่นให้เขาว่าซื้อมาทำไมเสียเวลาไปซื้อซื้อมาก็ไม่ได้อยากจะกินเห็นไหมเนี่ยเสียทั้งเวลาเสียทั้งเงินอันนี้เราบ่นไปแล้วแทนที่ตื่นมาเราเห็นเขาซื้อเพราะว่าเขา หวังดีอยากให้เราทานข้าวเช้าก่อนไปทำงานหรืออะไรก็ตามแต่เนาะแทนที่เราจะรู้สึกซาบซึ้งแล้วก็ขอบคุณว่า ขอบคุณจังเลยเขาอุตส่าห์สละเวลาตื่นเช้ากว่าเราเพื่อออกไปซื้อเนาะออกไปซื้ออาหารมาให้เราแถมคิดแทนเราด้วยว่าตอนเช้าเราควรจะดื่มเอ้ยเออใช่ดื่มน้ำเต้าหู้ที่มีประโยชน์ ทานซาลาเปาทานปลาท่องโกที่รองท้องก่อนที่จะไปลุยงานหนักทั้งวันอะไรแบบนี้ค่ะถ้าเรารู้สึกซาบซึ้งกับสิ่งที่เขาทำมากกว่าการบ่นนะคะเราจะรู้สึกเลยว่าเช้านี้พลังงานดีๆของเรามันจะมาแล้วคนที่เราขอบคุณเขาอ่ะเขาก็จะรู้สึกดีกับเราด้วยเนาะ อย่างน้อยก็คือการบ่นน้อยลงมันจะทำให้ความสุขเพิ่มขึ้นทันทีครูบอกเลยว่าทันทีลองนึกภาพตามนะคะเมื่อไหร่ที่เราตื่นเช้ามาแล้วเราบ่น คนแรกที่อารมณ์เสียคือเรานะคะไม่ใช่คนอื่นเราก็คือ ดึงดูดเรื่องราวไม่ดีสองเป็นกังวลเนาะสามอารมณ์ก็จะหงุดหงิดไปทำงานเช้าวันนั้นคุณจะรู้สึกเลยว่าทำไมวันนี้เรื่องราวมันไม่ค่อยโอเคตั้งแต่ออกจากบ้านไม่รู้ก้าวเท้าไหนจริงๆไม่ได้เกี่ยวก้าวเท้าหรอกค่ะเราบ่นก่อนออกจากบ้านเพราะการบ่นก็คือการดึงพลังงานที่ไม่ดีเข้ามาตั้งแต่เช้าเพราะฉะนั้นวันนั้นน่ะเหมือนเราปล่อยคลื่นพลังงานไม่ดีออกไปแล้วเพราะนั้นมันก็จะดูดเรื่องราวไม่ดีเข้ามาวันนั้นเราจะรู้สึกว่าก้าวเท้าผิดออกจากบ้านแน่นอนใช่ไหมคะจริงๆไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเราอยากให้เรากล่าวขอบคุณนะ ขอบคุณหรือว่าซาบซึ้งทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราแทนที่เราจะบ่นแล้วก็ปิดปากบ่น เปลี่ยนคำบ่นเป็นคำขอบคุณดีกว่า ขอบคุณที่เขาทำให้ ขอบคุณที่เขาตื่นเช้า ขอบคุณที่เขาซื้อ ไม่ว่าเราจะทานหรือไม่ทาน ไม่ว่าเราจะชอบหรือไม่ชอบนะคะ เปลี่ยนคำบ่นเป็นการขอบคุณ แล้วก็รู้สึกซาบซึ้งในสิ่งที่เขาทำให้ อันนี้ก็จะทำให้เราเจอความสุขได้ง่ายๆ วันนั้นไม่ว่าคุณจะก้าวเท้าไหนออกจากบ้าน เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ อันสุดท้ายนะคะ อันที่เจ็ดก็คือกลัวให้น้อย อารักให้มาก อันนี้ก็อยู่ในเรื่องของธรรมะด้วยนะคะ เรื่องของการกลัวให้น้อยรักให้มาก พระพุทธองค์เคยกล่าวว่า ความโกรธความแค้นหายไปได้ เพราะความรักนั่นเอง เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความกลัวหรืออะไรก็ตาม แต่ถ้าเราไม่กลัวมันให้ความรักให้ความรักกลับไปแทนนะคะ อันนี้จะทำให้เราพบความสุข อย่างเช่น การทำ ส่วนใหญ่เราจะเจอเรื่องของการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะ เปลี่ยนแปลงอะไรก็ตาม แต่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ชีวิตของเรา หน้าที่การงานของเราเนาะ เราค่อนข้างจะกลัว กลัวสิ่งที่มันจะเปลี่ยนแปลงไป แต่ถ้าเราเอาความกลัวเรามาเป็น ความรักเนาะ ความว่า ให้ความรักชีวิตของเรา อ่ะ เราเติบโตขึ้น มันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลง เรารักในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น อันนี้มันจะทำให้เรายอมรับไปโดยอัตโนมัติ เมื่อเราให้ความรักแทนความกลัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ หน้าที่การงานจะเปลี่ยนไป เราก็รู้สึกว่า เออ เปลี่ยนไป ก็รักการเปลี่ยนแปลงอยู่นะ เพราะการเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง มันเปลี่ยนไปในแง่ดีเสมอ เราให้ความรักในเรื่องนี้ เราก็จะรู้สึกว่า เอ้ย ชีวิตก็ไม่ได้มีอะไรมากเนาะ เรื่องของอายุ เรื่องของวัย คนส่วนใหญ่กลัวเรื่องความแก่ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราไม่กลัวเราให้ความรักแทนว่าคนเราเมื่ออายุมากขึ้นการเติบโตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของร่างกาย เรื่องของคุณวุฒิ วัยวุฒิ อ่า เรารัก ใช่ว่ารักตัวเราในแบบที่เราเติบโตขึ้นทุกๆวันอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อความกลัวเรื่องของวัยเราเปลี่ยนไปเราให้ความรักแทนเราจะรู้สึกว่าแม้อายุมากขึ้นตัวเรานะคะ ความคิดเรามันไม่ได้ล่วงโรยไปตามวัย ดีไม่ดีเมื่อเราให้ความรักกับตัวเองเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเราเนี่ยเนาะไม่ได้มีความกลัวเลยรู้สึกรักตัวเองในทุกช่วงวัย วัยสามสิบก็รู้สึกรักตัวเองนะเราก็โตขึ้นอายุจนสามสิบคุณวุฒิวัยวุฒิเพิ่มขึ้นพอสี่สิบใช่ไหมคะแม้ร่างกายเราจะเปลี่ยนแปลงแต่ว่ามันก็จะช้าลงเมื่อไหร่ที่เราให้ความรักกับตัวเองแบบนี้ว่า เราสวยตามวัยเราเติบโตตามวัยเนาะวัยวุฒิเราเท่านี้อ่าคุณวุฒิเราก็เติบโตไปด้วยชีวิตของเราก็ใช้ไปตามช่วงวัยเราไม่ได้กลัวความแก่เราไม่ได้กลัวความล่วงโรยเพราะว่า สิ่งเหล่านี้มันเป็นธรรมชาติเราต้องยอมรับแล้วก็รักตัวเองว่าแม้เราจะอายุเยอะเนาะอายุเยอะแต่ว่าสิ่งที่มันเยอะ มากกว่าแล้วก็ดีมากกว่าก็คือการที่เรา ใช้ศักยภาพของตัวเราได้เต็มที่ตามช่วงวัยพอเราอายุเยอะประสบการณ์ชีวิตเราก็เยอะเราก็สามารถเอาประสบการณ์เรานะคะไปบอกเล่ารุ่นน้องรุ่นลูกรุ่นหลานให้คำแนะนำ เกี่ยวกับประสบการณ์ชีวิตเหล่านี้ของเราได้เห็นไหมคะมันเป็นประโยชน์เนาะมันเป็นประโยชน์แต่ที่เราจะมากลัวว่าเอ๊ะพอสี่สิบไปแล้วพอห้าสิบไปแล้ว เราก็จะแก่เฉยๆ <laughs> ใช่ไหมไม่มีประโยชน์ใช่ไหมเอออย่างเงี้ยเราก็จะกลัวพอยิ่งกลัวมันก็ยิ่งเกิดความเครียดพอความเครียดเกิดขึ้นสิ่งที่ตามมาก็คือเราก็จะแก่มากกว่าวัยที่เราเป็นนะคะอันนี้ใช้คำว่าเป็นธรรมชาติไม่ได้ปรุงแต่งอะไร <laughs> เป็นธรรมชาติเมื่อไหร่ที่เรากลัวมากๆเกิดความเครียดมากๆร่างกายมันจะหลั่งสารที่ใช้คำว่ามันเป็น สารพิษออกมาจากสมองของเรานะคะมันจะทำให้เซลล์ร่างกายเรามันเสื่อมสภาพเร็วกว่าปกติแต่เมื่อไหร่ที่เราให้ความกลัวมันน้อยกว่าความรักเรารักในการเปลี่ยนแปลงทุกๆอย่างของชีวิตของเราเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงมันหมายถึงการเติบโตแต่ละช่วงวัยถ้าเราบอกตัวเองว่าเรารักตัวเองในในทุกช่วงวัยที่เปลี่ยนไปเนาะร่างกายมันจะใช้คำว่ามันจะผ่อนคลายแล้วสมองมันก็จะหลั่งสารที่ใช้คำว่าสารแห่งความสุขอืมมันจะเป็นสารบำรุงให้กับร่างกายของเราจะทำให้เรานะคะมีอายุ ใช้คำว่าผิวพรรณ เป็นไปตามวัยหรือบางคนบางคนเขาใช้คำว่าเขาล้ำกว่านั้นเขาเข้าถึงมากกว่านั้นคือเขาสามารถชะลอความแก่ให้กับร่างกายได้ด้วยการฝึกสติฝึกสมาธิก็คือให้ร่างกายสั่งหลั่งสารแห่งความสุขตลอดเวลาอันเนี้ยใช้บอกใช้ <laughs> ใช้คำว่า ธรรมะจัดสรรเมื่อไหร่ที่คนที่ศึกษาธรรมะแล้วก็เข้าใจเรื่องของพลังงานเขาจะทำให้ร่างกายของตัวเองมีความสุขร่างกายนะคะมีความสุขตลอดเวลาก็คือใช้ความรู้สึกให้มีความสุขมากๆมันก็จะไปสั่งสมองของเราให้หลั่งสารแห่งความสุขคนเหล่านี้ สังเกตเลยว่าเขาจะมี ผิวพรรณแล้วก็หน้าตา อ่อนกว่าวัยจริงๆของเขาก็คือวัยก็เท่ากับเป็นตัวเลขที่ผ่านไปเฉยๆนะคะ ก็คือเป็นคนที่แม้จะอายุจะเยอะแต่ว่าหน้าตาจะดูอ่อนกว่าวัยนะคะแต่ไม่ใช่ว่ากระชากวัยมากเลยนะ <laughs> ก็ไม่ถึงขนาดนั้นแต่หมายถึงว่า ในคนที่วัยเดียวกันนะวัยเดียวกันจะรู้สึกว่า เพื่อนเราอ่ะยังหน้าอ่อนอยู่เลยยังดูเด็กอยู่เลยยังดูสดใสผิวพรรณเปล่งปลั่งอยู่เลยแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้น วันนี้ก็มาแชร์แบ่งปันเจ็ดวิธีการนี้นะคะให้ทุกคนเอาไปใช้นะว่าในชีวิตประจำวันของเราถ้าเราอยากมีความสุขแบบง่ายๆเนาะแบบง่ายๆสไตล์ครูเลยนะสไตล์ครูเลยก็เอาเจ็ดวิธีการนี้ค่ะไปลอง อคิดพิจารณาแล้วก็ไปปรับประยุกต์ใช้กับตัวเองนะคะ ถ้าเราฟังเฉยๆ ไม่เอาไปลองใช้หรือไม่เอาไปพิจารณาเลยถ้าถามครูมันก็ค่อนข้างจะเสียดายโอกาสเนาะเพราะว่า ศาสนาพุทธของเราเป็นศาสนาแห่งการลงมือทำนะคะไม่ใช่ศาสนาแห่งการ ฟังเราคิดเองอันนี้ไม่ใช่ศาสนาพุทธบอกแล้วว่าเป็นศาสนาที่ให้ลงมือทำเวลาเราไปฟังธรรมะหรืออะไรก็ตามแต่เราจะได้ยินพระหลายๆรูปท่านบอกว่า ไม่ให้ฟังเฉยๆต้องเอาไปลองทำเอาไปลองปฏิบัติดูแล้วจะรู้เองว่าสิ่งที่บอกมันใช่หรือเปล่าก็คือให้เราเอาไปพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองของครูก็เหมือนกันค่ะวิธีการแล้วก็เรื่องราวที่มาแชร์จริงๆอยากให้ทุกคนเอาไปปรับใช้กับตัวเองเนาะเพราะว่าหลายๆอย่างมันก็ไม่ได้ตามทฤษฎีมากมันต้องอยู่กับบริบทของแต่ละคนว่าอันไหนที่มันเหมาะกับเราข้อไหนที่มันดีกับเรามีประโยชน์กับเราแล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงๆอ่ะมันจะช่วยชีวิตของเราให้ ใช้คำว่า ทุกข์น้อยลงเนาะแล้วก็พบเจอความสุขกับตัวเองได้ง่ายขึ้นอันเนี้ยครูว่ามันสำคัญเพราะทุกคนจริงๆก็อยากให้ตัวเองมีชีวิตที่มีความสุขมากขึ้นในทุกๆวันใช่ไหมคะแต่ว่าเราส่วนใหญ่ลืมตระหนักไปว่า เราชอบหาบริบทต่างๆให้ตัวเองมีความสุขโดยลืมไปว่าในชีวิตประจำวันของเราจริงๆอ่ะความสุขมันสร้างได้ง่ายๆไม่ได้ยาก อ่าเดี๋ยวสรุปอีกทีนึงเนาะ <laughs> สรุปเจ็ดข้ออีกทีนึงนะคะให้ทุกคนฟังแล้วก็เลือกดูว่าข้อไหนที่เหมาะกับเราเอาไปใช้ดูนะคะอย่างแรกก็คือคิดให้น้อยนะคะรู้สึกให้มากเนาะคิดให้น้อยหน่อยเพราะเมื่อไหร่ที่เราคิดมากๆมันก็จะวนเวียนกับสิ่งเดิมๆไม่ค่อยออกจากสิ่งที่ อืมไม่ค่อยออกไปเจอสิ่งใหม่ๆเท่าไหร่เนาะมันก็จะคิดแต่เรื่องเก่าๆเดิมๆอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นคิดให้น้อยรู้สึกให้มากนะคะอันที่สองก็คือ หน้าบึ้งให้น้อยยิ้มให้มากอันนี้ยิ้มให้มากไว้ <laughs> อันที่สามก็คือพูดให้น้อยนะคะฟังให้มาก อันที่สี่ตัดสินให้น้อยนะคะยอมรับให้มาก อันที่ห้านะคะดูให้น้อยทำให้มาก อันที่หก บ่นให้น้อยนะคะซาบซึ้งให้มากอันที่เจ็ดสุดท้ายก็คือ กลัวให้น้อยรักให้มากนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้ครูเต่าคงฝากเจ็ดวิธีการดีๆนี้ที่ทำให้เราพบความสุขได้ง่ายๆไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณครูเซนดี้แล้วก็ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังทั้งตอนนี้แล้วก็ย้อนหลังเนาะที่อยู่ด้วยกันจนท้ายนี้สุดท้ายนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะมีเงินไหลนองขอให้ทุกคนมีทองไหลมาขอให้ทุกคนมีกินมีใช้ไม่มีวันหมดแล้วก็ขอให้ทุกคนพบเจอแต่เรื่องราวดีๆในชีวิตแล้วเดี๋ยวเราเจอกันครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ